ก่อนสิไปรับชมพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มหน้ามลได้เลยพี่น้อง ไปพี่น้องไปนำกัน
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้เสนอเมนูยำลูกชิ้นครับพี่น้อง ยำลูกชิ้น มีไส้กรอกแล้วก็ใส่หมูสับนำครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเรามาตำพริก ตำกระเทียมก่อนครับพี่น้อง ตำกระเทียม ตำพริก พู้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้มาซอยตำพริกให้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน เฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็แฮ่งดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากพริกละเอียดแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลปี๊บครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม เพิ่มความหวานลงไปจักหน่อย ให้มันมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องเอ้ย หลังจากน้ำตาลเขาละลายเข้ากันแล้ว ก็เติมน้ำกระเทียมดองลงไปครับพี่น้อง น้ำกระเทียมดอง ต่อไปเราก็บีบบักนาวพี่น้อง บักนาวนี่ปลูกเองเด้พี่น้องเนี่ย ปลูกเองกินเองส้มเองพี่น้อง ส้มขนาดบักนาวก็ได้ พู้นล่ะผม น้ำก็หลายๆ น้ำบักนาว หลังจากนั้นใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผงนัวชูรสชาติให้แซ่บให้นัวพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องเอ้ย คนไปคนมาคนมาคนไป เรียบร้อยพี่น้องน้ำยำแซ่บๆมีรสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง ตามสูตรตามสไตล์หนุ่มหน้ามลเลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเรามาหั่นหัวหอมพี่น้อง อันนี้จะเป็นหัวหอม หัวหอมแดงแขกเด้อพี่น้อง หอมแขกพี่น้องเนี่ย มันสิหัวใหญ่กว่าหอมบ้านเฮาครับ ต่อไปก็หั่นกะหล่ำพี่น้องหั่นกะหล่ำ หั่นกะหล่ำ ต่อไปก็มะเขือเทศพี่น้อง ประมาณหน่วยสองหน่วยพี่น้องมะเขือเทศ เพิ่มสีสันให้ น่ากินครับพี่น้อง สีสันสวยงาม เรียบร้อยหั่นมะเขือเทศ ต่อไปก็มาหั่นผักขึ้นฉ่ายพี่น้อง ใบตองโอบ้านเฮาล่ะครับ ต้องใส่ผักนี่นำเด้อพี่น้องเด้อสิได้หอมครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็น แครอทพี่น้อง ใส่แครอทลงไปนำ แครอทนี่ ยำกรอบดีพี่น้องแครอทก็ได้ กินเล่นก็แซ่บเด้อพี่น้องแครอท ต่อไปมาหั่นไส้กรอกพี่น้อง มื้อนี้สิใส่ไส้กรอกนำ ใส่ หลังจากหั่นไส้กรอกเรียบร้อยเราก็มาลวกครับพี่น้อง ลวกลูกชิ้น อันนี้สิเป็นลูกชิ้นปลาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชิ้นปลาคำใหญ่ๆพุ่นน่ะก้อนบักใหญ่พี่น้อง ยำดังกรบๆเลยพี่น้องเนี่ย คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หลังจากลวกเสร็จเราก็ตักมาพักไว้ครับ ตามด้วยลวกไส้กรอกพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ มาลวกหมู อันนี้จะเป็นหมูบดพี่น้อง เอามาลวกหมูสับนะครับ นี่หมูก็ต้องลวกให้สุกเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนัวแน่นอนมื้อนี้ครับ ยำลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย หลังจากหมูสุกเราก็ตักมาพักไว้ครับ นั่นแหละครับผม โอ้ย เรียบร้อย ต่อไปใส่ผักลงไปครับ ผักนี่ที่เราหั่นไว้นะครับผม ก็สิมีหัวหอมแขก แครอท กะหล่ำปลี มะเขือเทศ แล้วก็ผักคืนช่ายพี่น้อง ใบตองโอเลยครับ พู้นล่ะครับผม โอ้ สีสัน ต่อไปเราก็ราดด้วยน้ำยำพี่น้อง เนี่ย ที่เราเฮ็ดไปว่าหั่นครับ โอ้ย สีสันสวยงาม สีเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องเนี่ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้อง พู้นล่ะครับผม โอ้ย ลูกชิ้นมา เป็นตากัดดังกรบๆ เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดพู้นล่ะผมว่าก็ได้ <laughs> ใส่หมูสับ แซ่บแน่นอน พู้นล่ะครับผม สีสันน่ารับประทานอีหลีครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามสไตล์หนุ่มหน้ามนล่ะครับพี่น้อง พาเฮ็ดพากิน เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองคือเก่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> สีสันสวยงามน่ารับประทานอีหลีครับ พู้นล่ะครับผม โอ้ย เห็นแล้วก็อยากพี่น้องเอ้ย เป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็แฮ่งดีพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟนะครับผม ตักใส่ถาด สีสันสวยงามน่ารับประทานครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามลยาวๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลก็ขออนุญาตขอตัวไปกินยำลูกชิ้นแซ่บๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ